อ่ะโอเคนะครับก็ตัวนี้มันเป็นธนูอธรรมเนาะ ธนูอธรรมนะครับเลเวลที่ 85 ตอนนี้นะครับ 10%ละนะครับก็ถือว่าไวอยู่นะครับลงคาม่ายาวๆเนาะพลังเนี่ยเพียวๆเนี่ยอยู่ประมาณ 960K นะ960K นะครับอันนี้คือกิน buff ไปแล้วนะครับติด buff อันนี้ก็จะเกือบล้านนะครับเกือบ1ล้านเนาะแล้วก็มีพวกธนูแดงนะครับที่เป็นชุด เซตแดงนะครับ บวก7 critical 2% นะครับ แล้วก็ตัววิญญาณอยู่ที่720ยังไม่ได้ทำวิญญาณขั้นสูงเลยนะแล้วก็มีเนี่ย DEX เต็มเลย DEX 4แถว ATK 20นะครับมีอัญมณียัดให้แล้ว12นะครับ2แถวแล้วก็14 2แถวเนาะตามนี้เลยนะครับนี่เซต7นะครับแหวนนะครับ DEX ล้วนเลยครับ4แถวนะครับ DEX 6 4แถว อัญมณี14 2เม็ดนะครับนี่แต่ว่าออฟด้านบนเนี่ยเขาทำตั้งแต่ช่วงแรกไงมันเลยแพงนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันก็จะถูกลงนิดนึงนี่แล้วก็มีลด damage นะครับเหมือนเดิมครับ DEX 4แถวครับ5แถวเลยแล้วก็มีติด4มา1ค่าเนาะแล้วก็มณีนะครับ14 2เม็ดนี่มีลด damage ด้วยครับกำไรเนาะแล้วก็ DEX ครับ strength ATK 30แล้วก็มีเข็มขัดนะครับลด damage เป็นเลือดแล้วก็ เหมือนเดิมครับติด DEX ไว้ตลอดเอาไว้ PVP นะครับเน้น damage ยาวๆเลยโหนะครับแม่นยำ 3% นะครับ DEX ติดอีกแล้วครับ3แถว4แถวนะครับอัญมณี14 2เม็ดนะครับจัดเต็มๆเลยอันนี้ทองนะออฟทองนะครับก็กลางๆนะครับไม่ได้แย่ DEX นะครับ3 4แถวเหมือนเดิม ATK gem 12 2เม็ด สร้อยนะครับเป็น MP แต่ว่า MP ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเฉยๆเนาะแต่ว่าด้านล่างนี่คือสุดอยู่แล้วนะครับ DEX โคตรเยอะนะครับแล้วก็ชุดนะครับเป็น Critical Damage 5นะครับทำวิญญาณไปอยู่ที่520นะครับยังไม่ยัดวิญญาณขั้นสูงนะ นะแล้วก็มี DEX 14 อีก4เม็ดนะครับนี่ออฟเต็มเลยจัดเต็มนะครับแฟชั่นนะครับจัดเต็มนะครับ crit damage อัด DEX รัวๆนะครับ Critical อัด DEX นะครับ2อันนี้เป็น DEX นะครับเห็นปะอันนี้มันเป็นของ ตู้แฟชั่นใช่ปะก็จัดเต็มยัดให้หมดเลยเนี่ย ยัดเต็มหมดเลยนะครับ ดาบ 1.7% ด้วยนะครับมีควายธนูครบนะฮะฉายาก็ มี ม้านะครับมีแพะมีไก่ยังไม่ได้ทำไอ้นี่เนาะไอ้ พฤกษานะครับกระเป๋าเนี่ยดูกระเป๋าดิเนี่ยของแดงเต็มตัวเลยนะครับมีธนูแดง70ด้วยทำไว้แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นเพราะว่ามันน่าจะขึ้นยากนะครับ เนี่ยทำไว้นะครับ มีแฟชั่นเยอะแยะหมดเลยมีตาด้วย ตาแม่นยำสี กล่องนะฮะดูกล่อง gem อันนี้กล่อง gem drop เนาะ drop มานะครับแล้วก็มีกล่อง gem อีก เครื่องประดับ16กล่องอย่างเงี้ย แฟชั่นอีก7กล่องนี่ กล่องอีก16นี่อาวุธอีก15กล่องเนี่ยมียันรีอีกนะครับ14กล่องยังไม่ได้เปิดสักอันข้างในก็มีแบบเนี่ยบวกข้ามนะครับบวก1บวก2อีกนะครับเยอะแยะไปหมด มีมา runic นะครับเห็นไหม rune ยันข้ามกล่อง 90 นี่ 50 อันกล่อง 70 บานเบิกเนี่ย 90 เต็มไปหมด มี นี่ด้วยนะ 10% ของธาตุนะ เพิ่มโอกาสธาตุ5ใบ 10% นะครับ นี่ 12% อีก 6 ใบนะครับ เอาไว้ตีบวกกันช่ำๆนะครับ เกิดนะครับรีนะครับใบรีเซตวิญญาณอีก 25 ใบ แล้วก็มีนี่มีเสือนะครับ สัตว์เลี้ยงเป็นเสือตัวหนึ่งมีมังกรอีกตัวหนึ่ง2ตัว ที่เหลือก็จะเป็นสัตว์รอง สัตว์รองก็จะเยอะแยะไปหมดเลยดูดิเต็มไปหมดเลย นะครับ มีควายธนูเรียบร้อย สำนัก วิชาก็ส่วนตัวนี่ อัพตรงนี้เต็มไปแล้ว ด้านล่าง max level ไปแล้ว10 อันนะฮะ10 เลเวลนะครับ แล้วก็ยังเหลือแต้มอีก 4,000 นะครับ เงินอยู่ประมาณ 128 เพชรอีก 32,000 ของดีนะครับ เล่นได้ยาวๆนะครับ มาดู stat รวมเนี่ย stat รวมเขาแบบ DEX 1,300อ่ะ แค่ด้านหน้า DEX 1,300อ่ะ damage อยู่ที่ 36,000แต่ว่า def ตัวเนี้ยน้อยนิดนึง3 3,600 3,800นะครับ แต่ว่าไม่ได้กดอะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ได้อัพ skill ตัวนี้ด้วยนะนี่ถ้าอัพตัวนี้ก็จะเพิ่มไปประมาณ 4,000 กว่าอะไรเงี้ย เออเป็นอีกบิวหนึ่งนะครับ แต่ว่านี่เน้น damage ล้วนนะ บอสหมา 5 ดาวนะครับ ไก่ 3 ดาวใส่ให้หมดนะครับ บอสมีทุกตัวนะครับ ยกเว้นไอ้บอส 3 ตัวใหม่ยังไม่ได้เปิดนะครับ นี่อย่างละตัวนะครับ สมุดโดยรวมเนี่ย PTK 1071 นะครับ นี่ DEX 1% Critical อีก 2%แมนอีก 1%นะครับ โจมตีธาตุต่างๆเนี่ยเป็นร้อยเลยนะครับธาตุไฟ 800 บวก 800 อะไรเงี้ย ธาตุน้ำอีก 500 Critical Damage อีก 0.5 นะครับ เนี่ย Critical Rate อีก 2%มันก็คือสมุดพวกนี้แหละที่แบบเปิดได้อะก็ถือว่าเยอะมากนะเนี่ย เยอะเลยแหละนะครับ พูดเนี่ยยังไม่ได้แบบสังเคราะห์เลยเนี่ย นะครับ ประมาณนี้ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ สนใจติดต่อได้นะครับ <laughs> ขายอยู่ขายอยู่นะครับ